ครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้ก็จะมา แมวก็มาทำระบบตัดน้ำอัตโนมัตินะครับน้ำเต็มแท้งแล้วก็ตัดแล้วก็ แสงแดดไม่พอแล้วก็ตัดนะครับของระบบโซลาร์เซลล์ สามแผงนะครับแผงสามร้อยสามสิบวัตต์สามร้อยสี่สิบวัตต์หรือว่าสามร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ ของโซลาร์เซลล์สามแผงใช้กับปั๊ม มอเตอร์ใช้กับมอเตอร์ยูนิเวอร์เซลปั๊มเจ็ดคู่นะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์ ก็จะมีรีเลย์นะครับของบอส ตัวนี้ ขนาดคอยสิบสองโวลต์สามสิบแอมป์นะครับรหัสนี้เลย นะครับนี่ของที่ใช้กับรถยนต์นะครับ ก็น่าจะอึดทนนะครับ สิบสองโวลต์สามสิบแอมป์ แอมป์เยอะหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์วงจรนะครับ ไปดูของจริงก่อนเอาแบบง่ายๆอยู่ อ่ะโอเคครับของจริงก็นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น รีเลย์บอสนะครับบอส ตัวนี้ แล้วก็มี switching หนึ่งตัวนะครับหนึ่งแอมป์ก็ได้ตอนนี้ใช้มาใช้สองแอมป์พอดีติดในรถมาจากกรุงเทพนะครับ ตัวนี้มาทำที่ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ตัวนี้ ทำงานตั้งแต่ร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ เอ ซี หรือ ดี ซี ก็ได้นะครับ นี่ไม่ใช่กับ ดี ซี นะครับ ก็มีเบรกเกอร์หนึ่งตัวนี้ครับไฟเข้าจุดนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นไปที่ปลั๊กไว้เปิดทีวีนะครับอันนี้เปิดปั๊ม แยกกันปั๊มมีฟิลเตอร์ เปิดทีวีเปิด พัดลมแรงต่างไม่มีฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ไฟ ไฟจากแผงนะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับไฟสามแผงนะวิ่งปื๊ดมานี่ เข้านี่เข้าไปที่ปลั๊กนะครับ ปลั๊ก มาเลี้ยง หม้อแปลง switching switching ก็ออกจาก แปลงเป็นสิบสองโวลต์ออกมาเลี้ยงคอยนะครับขาคอยอยู่นี่ สองขานี้ขาเล็กเนี่ยครับเดี๋ยวค่อยดูขานะครับ ขาแล้วก็ output out นี่เป็นไฟลบนะครับตัวนี้ไฟบวกวิ่งหาไฟลบ ตัวนี้จะเป็นไฟบวกวิ่งไปที่มอเตอร์ปั๊มนะครับปั๊มน้ำ ส่วนไฟลบจะมาเข้าคู่นี้ ด้านนี้แล้วฝั่งนี้จะเป็นลบ สายอ่อนเนี่ยนะครับ ไปที่ปั๊มนะครับตัวนี้วิ่งไปปั๊มเนี่ยบวกลบ นี่สีแดงบวกนะครับ สีดำนี่เป็นไฟลบ สีแดงตัวนี้จากเบเกอร์ พ่วงกับปลั๊กนี่แหละพ่วงกันด้านในปลั๊กนะครับมาเข้า ทีนี้เข้า เอ็น ซี นะครับ แล้ว เอ็น โอ ก็เข้านี่ออก คู่นี้ก็จะวิ่งไปที่ปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำ โอเค เดี๋ยวจะมาแกะดูให้ดูขาก่อนนะครับขาอะไรบ้าง โอเค แกะมานะครับขา ของรีเลย์บอสนะครับ ขาคอยจะเป็นขา สามสิบหกกับสามสิบห้านะครับเนี่ย ไอ้แปดไอ้แปดสิบหกกับแปดสิบห้านะครับขาคอยสิบสองโวลต์ อ่า N N C ไอ้ common common นะครับ common ขา ขาแปดสิบเจ็ดนะครับแล้วขา เอ็น โอ ก็ ขาสามสิบนะครับ ตัวนี้ช่างแมวต่อไอ้ไฟลบเข้านะครับ แปดสิบเจ็ดแล้วก็ขาออกไปที่ปั๊มก็นี่ ใช่ไหม อ๋อตัวนี้ต่อนี้ก็ได้อันนี้ไฟบวกไอ้ไฟลบเข้า ลบเข้าที่สามสิบนะครับ ขาไหนก็ได้นะครับหรือแปด แปดสิบ เจ็ดก็ได้ แปดสิบเจ็ดนี้ออกไปปั๊มนะครับ โดยการทำงานถ้าไฟถ้าไฟตรงเนี้ย หม้อแปลง switching ตัวนี้ทำงานไม่ได้ปั๊มก็จะไม่ทำงานนะครับในกรณีที่ เนี่ยไม่มีแดดปั๊มก็หยุดทำงาน นะครับตัวนี้คืมแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงวัดโวลต์ให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้กระแสนะครับใช่ไหมจากกระแสสีแดงนี้นะ ตอนนี้มีกระแสวิ่งอยู่นะครับ สามจุดสี่ห้า นะครับ แอมวิ่งอยู่นะครับ กระแสแอมนะครับเดี๋ยวช่างแมวจะถอดอะแดปเตอร์นะครับ สมมุติว่าเอ่อไม่มี ไม่มีแดดแล้วกันเดี๋ยวต้องเดี๋ยววัดโวลต์ก่อน อ่ะให้ดูก่อนแล้วกันว่าตอนนี้ มอเตอร์เดินอยู่นะครับ ถอดอะแดปเตอร์นะครับ ถอดปลั๊กต่อบวกต่อลบยังไงก็ได้นะครับ ปั๊มจะหยุดทำงานก็คือรีเลย์ รีเลย์ไม่มีไฟสิบสองโวลต์จากอะแดปเตอร์มาเลี้ยงนะครับ ก็ทำงานไม่ได้นะครับ ก็หยุดการทำงานนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ หยุดการทำงานก็ไม่นำกระแสนะครับ กระแสไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวให้แมววัดดูโวลต์ก่อนว่าตอนนี้กี่โวลต์อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยววัดโวลต์นะครับจากเบเกอร์นี่นะครับเบเกอร์มาเข้าปลั๊กเลยนะครับ ตัวนี้จะมี C filter หน่อยนึง นี่นะครับบวกลบนี่นะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด โวลต์นะครับ โวลต์ลอยอ่ะ สิบเจ็ดจุดแปด ตรงเบเกอร์ออกเบเกอร์นะครับ เดี๋ยวมาวัดจุดนี้บวก ตรงปลั๊กก็ต้องเท่ากันนะครับ ต่อสายอ่อนมาเนี่ยนะสายอ่อน สองจุดห้า นะ สาย control สีแดงอ่าตอนนี้ก็ อันนี้เสียบอะไรก็ได้นะครับบวกลบของไอ้เนี่ยอะแดปเตอร์ เสียบด้านในก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ให้ดูว่าไม่นำกระแสนะครับเพราะว่าเราถอด ชุดนี้ออกไป แล้วก็จะตัดลูกลอยก็เนี่ยเส้นไหนก็ได้นะครับบวกลบเนี่ย จะแถบยาวแถบสั้นนี่ก็ได้ จะตัดอ่า control ใส่ลูกลอย ตัดน้ำอัตโนมัติเวลาน้ำเต็มแท้งก็จะเป็นชุดนี้ สองเส้นนี้จะตัดใส่ตรงนี้ เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ของบวกหรือลบก็ได้ ไปผ่าน micro switch นะครับ ของลูกลอยเอาแบบง่ายๆก่อน อนาคตก็จะทำเป็นอิเล็กโตรนแล้วมั้งถึงจะเที่ยงตรง เพราะว่าตัวนี้ใส่สองแอมป์ไว้เผื่อจะทำวงจรอิเล็กโตรนอีกนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อาจจะใส่เป็นหัวน็อตเอาก็ได้ หัวน็อตสแตนเลสก็ได้นะครับ เพื่อให้นำกระแสเอา ก็แล้วแต่จะทำนะครับ ไม่ทำก็ micro switch ลูกลอยไฟฟ้าธรรมดาก็ได้นะครับ ตัดตรงนี้เอานะครับ แรงไฟ แรงไฟ control นะครับ สิบสองโวลต์ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ช่างแมวจะเสียบเข้านะครับ โอเค รีเลย์ก็จะทำงานนะครับ โอเค จับกระแสแอมป์นะครับ เริ่มนำกระแส สามจุด สามจุดเก้าสี่ แอมป์นะครับ ตัวรีเลย์บอสทำงานนะครับ เพราะว่าได้แรงไฟ สิบสอง โวลต์จากชุดนี้นะครับ อะแดปเตอร์นี้นะครับ จะเป็น หนึ่ง แอมป์ก็ได้นะครับ หนึ่ง แอมป์ก็ได้ พอดีมีในรถมี สอง แอมป์ก็ใส่ สอง แอมป์ไป โอเค ทีนี้จะดูแรงไฟกัน ถ้าไฟต่ำกว่า ร้อยโวลต์น่าจะหยุดทำงานนะครับ ก็คืออะแดปเตอร์ทำงานไม่ได้ก็ ปั๊มก็จะทำงานไม่ได้ โอเค ตอนนี้ ไฟ ดี ซี ตกลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับเนี่ย จุดนี้นะครับ ก็ยังทำงานได้นะครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์นี่ เขาบอกว่าทำงานตั้งแต่ร้อยนะครับ ดี ซี หรือ เอ ซี นะครับ ร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ทับห้าสิบเฮิร์ตซ์ทับ ห้าสิบทับหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ ก็คือยังทำงาน ถ้าต่ำกว่าร้อยก็จะหยุดทำงาน ก็คือ switching ไม่ทำงานก็ จะหยุดนั่นเอง ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสายครับ ตัวนี้ก็คือจะตัดตรงนี้แหละ เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ จะบวกจะลบก็ได้ ที่เข้าคอยนะครับ ตัดขาคอยเอานะครับ จะได้ไม่อาร์กระแสมาก ก็คือจะตัดตรงนี้ เหตุผลก็คือป้องกันปั๊มไหม้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะใช้ไอ้นี่อยู่ ตัวนี้ใช้ดูทีวีนะครับ ดูทีวี ดูทีวีถ้าแดดไม่ไม่มากก็จะดูไม่ค่อยได้ ตัวนี้ช่างแมวก็มีทำเป็นปลั๊ก สายอ่อนเดินสายอ่อนมา มีปลั๊กจุดนี้นะครับ จุดนี้ หนึ่งตัวนะครับ เสียบเอาไว้เปิดทีวีกับดาวเทียมตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ชาร์จอยู่ ชาร์จสว่านไร้สายนะครับ สว่าน กีตาร์อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จอยู่ ใช้ปั๊มอยู่ ก็ ตอนนี้ปั๊มน้ำก็กำลังเดินอยู่ แล้วก็มีปลั๊กจุดนี้นะครับ จุดนี้ว่าจะทำใส่เป็นไฟโชว์นะครับว่า วัดแรงไฟว่าไฟตอนนี้กี่โวลต์ตกเรือเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวดูกัน ดูว่ามีในรถมีมาหรือเปล่านะครับนี่เดินสายเผื่อไว้แล้ว ตอนนี้ก็มีมาปลั๊กเอาไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะชาร์จให้ดูแล้วกัน ส่วนน้ำ ชาร์จดูอีกทีนะครับสายเส้นนี้ สาย วี ซี ที ตัวนี้ สี่คูณหนึ่งเนี่ยตัวนี้เผื่อ ทำเป็นเดินไว้สี่เส้นเลยนะครับเผื่อทำเป็น อิเล็กโตนหรือ สวิตช์ electronic ตัวนี้ก็จะใช้คู่นี้เดียว ดำเทาเนี่ยตัวนี้จำรวมกันอยู่นะครับ จะต่อเป็นสวิตช์ตรงนี้ แล้วลูกลอยขึ้นไปตรงนู้นนะตามท่อไปใส่ลูกลอยตรงในถัง พอน้ำเต็มก็ให้ตัดเองนะครับ อัตโนมัตินั่นเอง ถ้าไม่ยอมต่อก็จำตรงนี้นะครับให้ต่อ แต่สำคัญเรื่องตัดเรื่องแสงนะครับแสงพระอาทิตย์สมมติแดดไม่มีหรือว่าบางทีเมฆบังบ้างฝนตกบ้างก็ให้ปั๊มหยุดการทำงาน เดี๋ยวใช่ไหมก็จะชาร์จ มือถือให้ดูแล้วกันว่า ตอนนี้ ทำตรงนี้มาแล้วนะครับไฟเดี๋ยวต้องเปิดด้านในก่อน ทำปลั๊กไว้สองจุดก็คือจุดด้านใน กับจุดด้านนอก เวลาจะใช้ก็ก็คือต้องเปิด ชุดนี้นะครับชุดนี้เบรกเกอร์อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ เบรกเกอร์พานาโซนิกตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ถ้า ถ้าจะดูทีวีดูอันนี้ก็ปิด ปิดนี้ไปถ้าไฟน้อยๆ เพราะว่าถ้า ปั๊มดึงกระแสนะครับกระแสแอมใช้แอมเยอะ เปิดทีวีก็ปิดปั๊มก่อนก็ได้แล้วเปิดทีวีทีอันนี้เปิดทั้งสองอย่างอยู่นะครับ on อยู่นะครับดูเบรกเกอร์ on อยู่ โอเคเดี๋ยวจะมาเอาไฟตรงนี้ก่อนนะครับตรงปลั๊กนี่ก่อน บนบวกนะครับเวลาเสียบอะไรอะไรก็ได้นะครับ ออยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ โอเคหนึ่งร้อยโวลต์ก็น่า switching ก็น่าจะทำงานได้นะครับ โอเค อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เสียบ อ่า switching adapter ของ ชาร์จโทรศัพท์แล้วนะครับ อ่ะตอนนี้ก็บ่ายสองสี่สิบสามนะครับ อ่ะจะขึ้นเห็นไหมชาร์จ จะมีเหมือนสัญลักษณ์ฟ้าผ่านะครับ ก็คือ ระหว่างนี้ก็คือชาร์จชาร์จมือถือได้นะครับมือถือได้ ในตอนที่ปั๊มทำงาน โอเค โอเคนี่ก็เดี๋ยวชาร์จไว้นี่แหละ จะวาง ไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ ชาร์จไปก่อน ชาร์จใต้หลังคา โอเคครับเดี๋ยวจะมาลอง เปิดทีวีจะติดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวถอดเครื่องชาร์จกันนะ ดูซิว่าไฟช่วงบ่ายพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอก็ต้องปิดนะครับ โอ้เดี๋ยว สายสั้นอีก โอเคนี่เสียบปลั๊ก ทีวีนะครับเดี๋ยว ไฟจะพอป่ะไม่รู้ โอเคทีวีติดนะครับนาโน โอเคทีวีติดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเสียบกล่องกันนะกล่องยังไม่เสียบ เดี๋ยวยังไม่ยึดขาอยู่เลย แป๊บนึงนะครับเสียบปลั๊กแป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็เปิด กล่องดาวเทียม เปิดทีวีนะครับแต่ว่าถ้ามีเมฆบังมันก็จะตัดเลยนะครับ ของปั๊มนะครับแต่ของทีวีจะไม่ตัดนะครับ อ่ะตอนนี้ก็คือดูดูได้นะเปิดทีวีแล้วก็ชาร์จแบต อ่ะตอนนี้เสียบนี่นะครับ ลงระยางระยางอยู่ ยังไม่เข้าที่อ่ะเดี๋ยวใช่ไหมจะวัดดูแรงไฟว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับ เปิดทีวีเปิดปั๊มแล้วนะครับรันปั๊มแล้ว ชาร์จมือถือด้วยนะครับตอนนี้ หนึ่งนะครับก็จะเช็คแรงไฟ ด้วยตอนนี้ จะเหลือกี่โวลต์แล้วนะครับ แดดช่วงบ่ายก็จะแรงหน่อยนะเช้าก็คงจะได้เปิดได้ทีละอย่างนะครับ ก็เลือกเอาเช้าก็จะเปิดว่าเปิดดูทีวีหรือว่าจะ ปั๊มน้ำนะครับก็เลือกเอา ถ้าช่วงบ่ายน่าจะพอได้อยู่ โอเคแรงไฟเหลืออยู่ที่ร้อย ดี ซี นะครับ ร้อยห้า จุดห้าครับ จุดสองจุดสามแล้วแต่ แสงแดดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูแอมป์อีกทีครับ ว่าต่อทั้งหมดตอนนี้เปิดทีวีใช้ปั๊มเท่าไหร่อยู่โอเคครับตอนนี้จะมาจับกระแสทั้งหมดนะครับรวมกัน วิ่งขึ้นกี่แอมป์ จับจุดนี้สิอ๋อไม่ได้เนี่ย จับขาเข้าเลย ดูนะ ขึ้นไปเนี่ยเนี่ย กระแสรวม ตรงนี้จับได้ สามจุดแปดสี่ นะครับ สามจุดแปดเจ็ด ทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้เปิดทั้งหมดอยู่ ตรงนี้อ๋อตรงนี้ หัวเมนแท้จริงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไฟลบนะครับต้องลบที่เข้าเบเกอร์นะครับ ทั้งหมดตอนนี้กินอยู่ สี่ สี่จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แอมป์นะครับ ดี ซี ที่ทำวงจรนี้มาก็เพื่อ safety ปั๊มนะครับ มอเตอร์ปั๊มเวลาไม่มีแดดก็ให้หยุด การทำงานนะครับ โอเคคราวนี้ใช่ไหมก็จะปิด ไปดูว่าป้องกันตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะปิดทีวีไปนะครับกับที่ชาร์จโทรศัพท์ไปนะครับตัวนี้ ปิดไป run เฉพาะปั๊มนะครับ เพราะต้องการน้ำเยอะๆนะครับ น้ำให้วัวนะครับ วัวมาน้อย วัวน้อยอ่ะก็จะมากินน้ำที่นี่ เปิดน้ำตรงนี้ให้วัวก็ได้ อืม เปิด วัวก็จะมากินน้ำนะครับ เปิดให้เลย ไปไปดู ที่ safety ก็คือกันมอเตอร์นะครับ พอดีพ่อซื้อวัวมา สามตัว หนึ่งตัว วัวมากินน้ำเวลา อ่ะวัวสามตัวนี้ จะได้เอาขี้วัวมาเป็นปุ๋ยนะครับ มูลสัตว์นั่นแหละ ใส่ ผลไม้ใส่กล้วยใส่ อะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค ที่ทำทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อ safety ตัวนี้แล้วครับ อ่า safety มอเตอร์ตัวนี้ เวลาถ้าแดดไม่มีนะครับ ก็ให้หยุดการทำงานนะครับ เป็นการ safety ไม่ให้ปั๊ม พัง นะครับ แต่บางทีก็ต้องคอยดูอยู่เหมือนกันว่าเออถ้าน้ำมันไม่ขึ้นหรือว่าน้ำมันขาดอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูเหมือนกันแต่ก็มีระบบ auto ไว้นะก็จะดี เดี๋ยวไปดูวงจรกันนะครับเดี๋ยวช่างแมว อาจจะยาวหน่อยก็เพื่อ safety นี่แหละ มอเตอร์ universal ตัวนี้นะไม่ให้เสียนะครับ เวลาถ้าไฟมันน้อยเราไม่มีเวลามานั่ง คอยดูตลอดเวลานะครับก็เป็น ระบบอัตโนมัติเพื่อ safety นะครับจากตรงนี้นะครับเผื่อบางทีเนี่ยจะมีเมฆมาบังพระอาทิตย์นะครับ ไฟ ดี ซี ก็จะตกลงนะครับ มันก็จะทำให้กระแสไฟจ่ายไฟได้น้อย มอเตอร์ก็อาจจะร้อนหรืออาจจะไม่หมุนอะไรเงี้ย อาจจะทำให้มอเตอร์ไหม้ได้นะครับ ทำสวนเลี้ยงวัว จะได้ปุ๋ยนะครับได้เนื้อโอเคครับเนี่ย ก็คือตอนเนี้ยตอนที่เมฆบังเนี้ยฮะ ตอนนี้ปั๊มก็หยุดทำงานนะครับ ถ่ายให้ดูเลยแล้วกัน ปั๊มก็จะไม่ยินเสียงน้ำไหลแล้วนะครับ จับกระแสก็จะไม่มี อ่ะ ตัวนี้นะครับกระแสก็จะไม่ไหลนะครับ ตัวนี้ตัดแล้วนะครับ หยุดไหลแล้ว อ่ะโอเคครับวงจรง่ายๆก็อย่างนี้นะครับ จากเบรกเกอร์จากแผงนั่นแหละแผงโซลาร์เซลล์สามแผงนะครับ ต่ออนุกรมกัน โซล่านะครับ เซลล์ สามแผง ตีไว้ร้อยสิบโวลต์แล้วกัน
โอ้ยให้นาปีนมันนี่เงี้ยหกหกอ่ะ
ไม่เกินไม่เกินร้อยยี่สิบอ่ะร้อยยี่สิบ
ให้ทางซื้อมาฮอดให้นา
ร้อยยี่สิบโวลต์ ดี ซี นะครับ โอเคเข้ามาปุ๊บบวกลบ บวกเขาวิ่งปุ๊บปุ๊บมานี่ต่อในปลั๊กนะครับปลั๊ก แล้วก็ต่อไปที่มอเตอร์เลยนะครับ
ตาทั้งของฝรั่ง
ไฟบวกนี่วิ่งหามอเตอร์ไฟบวกจะวิ่งหาไฟลบ แล้วก็ไฟลบก็มาเข้าตรงรีเลย์นะครับของบอสตัวเนี้ย
ไม่ก็
นี่นะครับ
มาพัดมาน้อยพัดทางอยู่ตามไปดงทางแตก
นี่ มอเตอร์ขั้วลบก็มาเข้านี่เลยนะครับตรงขาสามสิบนะครับ
ห้องออกมาก็บอกมาให้กิ้งไปใช้ซ้ำมันเนี่ย
แปดสิบเจ็ดก็ต่อพ่วงไฟลบนะครับที่ปลั๊กเกอร์ตรงต่อในปลั๊กนะครับพ่วงมานี่
หายบ้านเทวมา นั่งบ่ได้เลย ว่าว่าตายครับมันน้อย
ส่วนสิบสองโวลต์สิบสองโวลต์ก็เสียบปลั๊กตัวนี้ อะแดปเตอร์ตัวนี้
โอ้แต่ พอรู้ก็เขาก็
เสียบตรงปลั๊กได้เลยนะครับ ถ้าไฟมันต่ำกว่า ร้อยมันก็จะไม่ทำงาน ตัวนี้ก็สิบสองโวลต์
จากมองอยู่ดีเนาะ
ปากกาก็ไม่ออก สิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับ
ไตโปอย่างมัก
อ่ะตัวนี้ก็เสียบปลั๊ก อะแดปเตอร์นั่นแหละ
นี่เล่นไปเถียงไง
โอเค
มากันหมดแล้ว
เอาละ โอเคครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเกาไม้ ในการที่จะทำให้ลูกค้าหรือว่าลูกค้าจะทำใช้เองแบบง่ายๆก็ลองดูนะครับ ก็หวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมผลงาน
น้อยๆกันหลับ
โอเคก็เหลือต่อลูกลอยนะครับ